สวัสดีครับผมหนูโพธิ์ดำนะเจอกันอีกแล้วใน TikTok ของพี่ เนี่ย พี่มาตอบคอมเมนต์นี้นะถามพี่มาขอพี่มาเยอะอยากรู้ประวัติ พี่ครับขอรู้ประวัติ เรื่องของบังต่ายช้างน้อยเลยครับ พี่อยากจะบอกว่าคนคนนี้นะคือเพื่อนรักเหม่งปากดำและเป็นซามูไรเบอร์หนึ่งลาดยาวอยู่แต่บนซอยนะคนนี้ ถามว่ามีอิทธิพลไหมเกจริงไหมคนคนนี้สุดจริงเกจริงต่อให้ตัวอยู่แต่บนซอย นะ แม้แต่มี ปัญหาข้างล่างนะ ถ้าตายเขียนมานะเขียนจดหมายลงมานะทุกคนต้องจบหมดเรื่องทุกเรื่องต้องจบหมดอย่าว่าแต่แดนที่อยู่เลย นะขนาดแดนอื่นๆก็ต้องฟังต่ายช้างน้อยคนเนี้ยตัวจริงแสบจริงและเกจริงบอกได้คำเดียวนะและเป็นซามูไรคือถ้าเรื่องถึงมือต่ายเมื่อไหร่นะบอกได้คำเดียวว่าทุกอย่าง เรียบร้อย และอยากจะบอกว่าต่ายช้างน้อยกับเหม่งปากดำเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันมากรักกันมากนะไม่ทิ้งกันนะและ เดี๋ยวเขาก็คงจะใกล้ออกก็แหละต่ายช้างน้อยแต่ถ้าออกมาปั๊บบอกได้คำเดียวว่าคนไปรับเนี่ยเยอะ เยอะจริงนะเพราะคนนี้ประวัติเขาเนี่ย ไม่ใช่ขี้ๆนะเคยได้ยินข่าวเหมือนกันว่าจะย้ายมาเขาบินแต่ไม่ได้มาหรือพี่ไม่เห็นตัวไม่รู้แต่เท่าที่รู้มาคนคนนี้ บ้าดีเดือดนะแผลเป็นที่คอแผลเป็นที่ตัวแผลเป็นที่หัวนะ ลองเหล็กมาหัวเนี่ยกรีดมาแบบว่าเป็นร้อยๆแผลพันแผลเป็นเนี่ยหัวเนี่ยบวมเลยหนาเลยหนาตึบเลยนะคอตัวเองเนี่ยแทงเพื่อลองเหล็กถามว่าคนนี้บ้าจริงไม่บ้าจริง ถ้าคนไม่บ้านะคนไม่แรงจริงมันไม่ทำแบบนี้หรอกนะและคำสั่งเนี่ยเด็ดขาดมากเนี่ย เขาคือต่ายช้างน้อยบังต่ายช้างน้อยนะและเนี่ยคือประวัติของเขาขอบคุณมากครับสำหรับคอมเมนต์นี้และฝากติดตามพี่ด้วยในช่อง TikTok ของพี่ และที่ขาดเสียไม่ได้เลยนะผู้ใหญ่ใจดีของพี่เข้าไปใต้โปรไฟล์ TikTok พี่เลยครับ ไลน์ แอท เอฟ เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งหกแปด กดลิงก์เข้าไปเลยนะครับผมแตกง่ายจ่ายจริงถอนได้ไม่อั้นเขาเนี่ยให้พี่ได้มานั่งที่โขดหินเนี่ยตอบคอมเมนต์เราและบอกประวัติ เพื่อนๆพี่น้องนะและนี่คือการแชร์ประสบการณ์ให้รู้ในประวัติของเขาส่วนเขาออกมาเขาจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงและเดี๋ยวรอวันที่เขาเป็นอิสระภาพ และได้เจอกันแน่นอนขอบคุณครับนะไปแล้วขอปีนหน้าผาลงก่อนนะ